เนื้อผ้าอย่างดีนะ
อ้าวผมไม่ได้ดูเนื้อผ้า
<laughs> ผมจับมาเลยผมจับ
เดี๋ยว คุณไปทำอะไรกับกางเกงในผู้หญิงก่อน
ไม่ ฉันจับดูฉันแล้วชอบมันนิ่ม
จับดูแล้วว่ามันนิ่ม อยากใส่
อยากใส่จะใส่ไม่ได้
ไม่ใช่ ซื้อไปฝากใช่ไหม
ของผู้หญิงซื้อฝากได้ และตอนนี้นะครับก็อยู่กับพี่ลูกปลานะครับผมต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ร้านใส่สบายมากนั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่ลูกปลาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ปกติไม่เคยใส่หมวกถ่ายรายการที่ไหนเลยนะวันนี้มาที่ร้านนี้พี่เบต้าบอกว่าเขามีทั้งหมวกมีทั้ง
เสื้อ
เสื้อผู้ชาย
ค่ะบ็อกเซอร์ค่ะ ใช่ค่ะเสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิง
เสื้อผู้หญิงก็มี
ค่ะแล้วก็กางเกงชั้นในชายหญิงค่ะ
กางเกงชั้นในชายหญิง
เสื้อเด็ก
เสื้อเด็กก็มีอีก
ใช่ค่ะแล้วก็มีหมวก
อันนี้ แล้วก็มีหมวกด้วยคือหลักๆนี่คือขายแบบง่ายๆเลยเป็นร้านเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ที่จะเน้นเป็นทั้งเสื้อผู้ชายผู้หญิงก็คือเป็นแนวเสื้อยืด
ใช่ ใช่
นะฮะชั้นในชายหญิง
ใช่
นะครับผม จะลองกับพี่เบต้าก็ลองไม่ได้นะฮะตัวนี้ <laughs> อันนี้ผู้หญิงและตัวละ60 บาทคุณถูกมาก
ใช่ กล่องละ60ค่ะมีสามตัว
เดี๋ยวกล่องละ
ใช่ค่ะ
60 มี3ตัว
ใช่ค่ะตัวละ20 บาทค่ะ
ถูกมากแล้วแบบว่าอยู่ในร้านดีๆแบบนี้เห็นบอกมี2สาขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะมีสาขาเซ็นทรัลด้วยค่ะ
สาขาที่เซ็นทรัลมหาชัย
ใช่ค่ะ
ก็มีเหมือนกันที่เซ็นทรัลชื่อร้านว่า
My Box ค่ะ
My Box นะฮะอยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะฮะก็ไปกันได้เปิดปิดตามเวลาห้าง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนที่นี่เพิ่งเปิดใหม่
ค่ะ
ชื่อร้านว่าใส่สบายมากนะครับผมราคาก็สบายกระเป๋ามากเหมือนกันนะฮะโอเคนอกจากกางเกงชั้นในที่บอกถูกแล้วของผู้ชายก็มีถูกๆด้วย
ใส่สบายมากค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีบ็อกเซอร์ค่ะ
ยังไงบ้างอย่างบ็อกเซอร์ เริ่มต้นเท่าไหร่ครับบ็อกเซอร์
เริ่มต้นที่หนึ่งตัว129 บาทค่ะ
1ตัว129 บาท
ค่ะสามตัว299 บาทค่ะ
3ตัว299 บาท
ค่ะแล้วก็ห้าตัว399 บาทค่ะ
5 ตัว399 บาทนะครับผมซึ่งเป็นบ็อกเซอร์ชายมีตั้งแต่ไซส์ S M L XL
M L XL ถึง 2XL ค่ะ
2XL นะฮะอย่างพี่เบต้าใส่ได้ไหม
ค่ะ พี่เบต้า
โอ้ย มีหน้าแล้วนะนางแอบบอกอยู่บอกแซงพี่ไม่สามารถใส่รีวิวได้ว่ะถามว่าทำไม
นะ
หาไซส์พี่ไม่เจอ <laughs> ไม่คือที่จริง 2XL นี่คือก็ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่มาก
เอวถึง43
เอวถึง43ด้วยนะครับผมก็มีให้ได้เลือกกันนอกจากบ็อกเซอร์แล้วยังมีอะไรบ้างครับ
ใช่ มีเสื้อผู้ชายค่ะ
นอกจากบ็อกเซอร์ยังมีเสื้อผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ไซส์ L ถึง 3XL เลยค่ะ
ไซส์ L ถึง 3XL เป็นไงบ้างนะฮะสวยมากเลยต้องบอกว่าไซส์ตั้งแต่ไซส์ L ถึง 3XL นี่ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ210 บาทค่ะ
ผู้ชายเนี่ยคือเริ่มต้น210 บาทเลย
ใช่ค่ะเริ่มต้น 200
ไม่แพงเพราะผ้า cotton นะแล้วผ้าดีด้วยสังเกตคือเวลาที่จับเนื้อผ้าเนี่ยคือรู้เลยว่าผ้าดีนะฮะแล้วใส่สบายแน่นอนนะครับอย่างตรงตามชื่อร้านเลยใส่สบายมากนะครับผมนอกจากบ็อกเซอร์เสื้อผู้ชายกางเกงชั้นในผู้หญิงที่ราคาถูกแล้วยังมีอะไรอีก
ใช่ค่ะ ก็จะมีเสื้อผู้หญิงค่ะ
เสื้อผู้หญิง
ตัวละ100 บาทค่ะ
ตัวละ100 บาททำให้ผู้หญิงถูกกว่าผู้ชายเนี่ยเริ่มงอน <laughs> นะฮะผู้หญิงแบบว่าถูกมากแต่ชั้นในเริ่มต้น20นะฮะเสื้อก็100
ใช่ค่ะ
บาทนะฮะเป็นเสื้อใส่สบายๆ
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงยังมีหมวกอยู่ที่
หมวกก็จะมีตรงนะคะ หมวกก็จะ300 บาทค่ะ
หมวกราคา300สวยด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีแก้วน้ำอยากได้จังเลยแก้วน้ำไปเท่าไหร่อ่ะ
แก้วน้ำจากปกติ800 บาทลดเหลือ360 บาทค่ะ
เฮ้ยคุณแก้วน้ำอันนี้มาคือแบบว่าจากปกติเท่าไหร่นะ
800 บาทค่ะ
800 บาทลดเหลือ
360 บาท
360 บาทเฮ้ยถูกด้วยนี่เป็นแก้วเก็บความร้อนความเย็น
ร้อนเย็นค่ะ
ร้อนเย็นได้หมดโอเคก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับผมที่ร้านใส่สบายมากอยู่ตรงปั๊มปตท.
ปตท.
ท่าจีนนะครับผมก็
ท่าจีน
นอกจากตรงนี้แล้วยังมีแบบว่าตรงยังมีรายละเอียดยังไงเพิ่มเติมอีกบ้างครับ
ก็จะมีเสื้อเด็กค่ะ
ครับเสื้อเด็กเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
เสื้อเด็กตัวละ50 บาทค่ะ
ตัวละ 50 บาทนะครับผมเริ่มต้น50
ใช่
บาทเลย
ค่ะ
นะครับมีกระเป๋าผ้า
มีกระเป๋าผ้าค่ะแล้วก็มีชั้นในเด็กค่ะ
100 บาท อ๋อ
50 บาท
ก็คือตั้งแต่เด็กผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลย
ใช่ค่ะมีหมดเลย
นะครับผมก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับผมที่ร้านใส่สบายมากปั๊มปตท.ท่าจีนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแบบไปใส่แล้วลองดีกว่าเนาะนะครับผมโอเคให้พี่ลูกปลาฝากร้านอีกรอบหนึ่งมา
ใช่ ได้ค่ะ ก็ฝากร้านนะคะค่ะ
ครับ
ร้านใส่สบายมากค่ะสาขาปตท.ท่าจีนนะคะจะมีทั้งเสื้อชายหญิงค่ะบ็อกเซอร์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ชั้นในชายหญิงค่ะเสื้อเด็ก ชั้นในเด็กค่ะ
ครับ
กระเป๋าหมวกแก้วน้ำค่ะ
ครับ มีทุกอย่างเลยที่เป็นเสื้อผ้านะครับผมแล้วก็ราคาถูกด้วยอย่างที่เห็นชุดชั้นในผู้หญิงนะครับผมเริ่มต้น
มีทุกอย่าง ค่ะ ใช่ ที่
60 บาท
60 บาท 3 ตัวค่ะ
3 ตัวคุณ พี่เบต้า60 บาท3ตัว <laughs> คือถูกมากอ่ะก็มาใช้ตัวละ20
ตัว
บาทเฉลี่ยแล้วนะครับแต่คือซื้อแยกไม่ได้ไงเป็นแพ็กเกจ 60 บาทนี่ก็ถูกแล้วแหละนะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งกับร้านใส่สบายมากสาขาปตท.ท่าจีนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปลองชุดแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะขอบคุณพี่ลูกปลามากนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ค่ะเป็น ใส่สบายมาก ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
แปลงร่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงชุด เดี๋ยวขอมาเลือกเสื้ออีกตัวเพราะอยากได้เสื้อเหมือนกันว่าแต่ ใครเดินแบบอ้าว
อ้าว
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อเห็นนี่แหละแหม
มานานแล้วพี่เบต้านะ
มานานแล้วครับมานานแล้วพอดีเห็นไปรีวิวบ็อกเซอร์อยู่ก็เลยมาเลือกเสื้อดูเสื้อลายน่ารักดีนี่เราชอบ
ใช่ ตัวนี้คุณก็เลือกให้ผมเนี่ย
ถ่ายรูปใช่ อันนี้ดูแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นทะเลทะเล
อย่า คุณอย่าจี้อย่างนี้สิ
นี่ก็ได้อาชีอย่างนี้
ไม่ได้ ชี้อย่างนี้
แล้วก็เสื้อนี่ just like that อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของที่นี่เขาด้วย
สไลด์แดด ถูกต้องดูดีเลย
มันดูแบบว่าพื้นๆเรียบๆง่ายๆ
ง่ายๆนี่คุณกำลังทำอะไรอยู่
ใส่ได้ทุกสถานการณ์กำลังดูเสื้อ
เสื้อเฮ้ยตัวนี้เหมาะกับคุณมากเพราะอะไรปะเพราะว่าเป็นรูปกล้อง
จริงๆใช่เราชอบถ่ายรูปส่วนอันนี้ก็ดูแบบสดใสดีอ่ะเหมาะกับ
รูปกล้องเหมาะ
summer มากเลย แล้วผ้าจับผ้า นุ
นุ่ม่
มนุ่ม
นุ่มจริงเสื้อตัวนี้กลิ่นออกมาเลยกลิ่นออกมาเลยอ่ะ
ทุเรียน
ทุเรียน
ของโปรด และที่นี่นะเขามีตั้งแต่แบบไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยอะ
ครับผม
ไซส์ใหญ่สุดนี่ 3-4 XL เลยนะ
อ๋อคือมีให้เลือกหมดเลยและราคาไม่แพงด้วย
ใช่ โอ้ยถูกมาก
ถูกมากถูกมาก
เอาเป็นว่าคุณจะไปเที่ยวเนี่ยแล้วเสื้อเปียกเหงื่อหรืออะไรแวะเข้าปั๊มมานี่เลย
จริงนี่ไงผมกำลังบอก
ซื้อเลยใส่สง่าใส่สบายเลย
ถูกต้องผมกำลังบอกคือต้องการเปลี่ยนชุดด่วนๆแวะเข้าปตท.ท่าจีน
ถูกต้องอย่างเนี้ยไปเที่ยวต่อได้เลย
ได้ชุดเลย ทะเลได้
ทะเลได้นอกจากทะเลได้ไปเขาผมเขาฝากก็ได้นะเอ้าชุดน่ารักนะเนี่ย
ชุดนี้นะ ชุดนี้นะ
มัน บ็อกเซอร์ที่นี่นะลายเขาไม่เหมือนที่อื่นนะ
ยังไงบ้าง
ลายเขาดูน่ารักเขามีแบบเป็นทางการลายแบบสีสุภาพลายแบบมีลวดลายเส้นเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งลวดลายที่เยอะๆแต่ว่าเขาแบบ เอาง่ายๆไม่แนวสกอย
คุณ
ดูด
แล้วคุณเห็นยังคุณเห็นกางเกงผู้หญิงยัง
ี กางเกงผู้หญิงเห็นแล้วถูกมากเลย
ตัวละ20
ตัว20 บาท
แล้วเนื้อผ้าอย่างดีนะ
อ้าวผมไม่ได้ดูเนื้อผ้า
<laughs> ผมจับหมดเลยผมจับ
เดี๋ยว คุณไปทำอะไรกับกางเกงในผู้หญิงก่อน
ไม่ ฉันจับดูฉันแล้วชอบมันนิ่ม
จับดูแล้วว่ามันนิ่ม อยากใส่
อยากใส่จะใส่ไม่ได้
ไม่ใช่ ซื้อไปฝากใช่ไหม
ของผู้หญิงซื้อฝากได้คือ
จะบอกว่าไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนทิ้งได้เลย
คือแพ็กเกจเนี่ยคือ60 บาท3 ตัวด้วย
เฮ้ยแพ็กเกจดีและนี่สำหรับคุณ
คุณเนาะคุณหน
น้องคุณหนูนะครับ
ู 90 บาท
บูมังกี้เนี่ยก็จะเป็นรูปลิง3 ตัวมีตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มีคิงคองน่ารักเชียว
น่ารัก คือแบบเป็นเสื้อผ้าเกรดห้างหมดเลยอ่ะ
จริงเกรดห้างแต่ทำไมราคาตลาดนัดมาก
เป็นเกรดห้างหมดเลย จริงผมบอกกับพี่เขาอยู่
ถูกมากอ่ะ
ผมบอกกับเจ้าที่เขาอยู่ว่า
หมวกนี้ก็ใช่
ใช่นี่หมวกของร้านนะนี่คือแบบดูดีเลยเห็นปะ
ดูดีมาก
โอเคอ่ะก็สามารถมากันได้อีกย้ำอีกรอบหนึ่งที่ร้านใส่สบายมาก
ใส่สบายมากเอ้ยสมชื่อร้าน
จริงใส่สบายจริง
คือมันนุ่มนุ่มอยากกินเลย
นุ่ม
นุ่มน่ากินเป็นยังไงบ้าง
<laughs> นะครับเปิดปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงครับจนถึงเวลา 18 นาฬิกา 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นทุกวัน
ทุกวันเลย
เปิดทุกวัน
นะครับ
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ไม่เว้น
นะครับผมก็ง่ายๆเลยหาไม่ยากอยู่ตรงปตท.ท่าจีนที่เปิดใหม่
จริง
ก่อนขึ้นสะพานขาเข้ากรุงเทพ
อ่าฮะ
ตรงสะพานท่าจีน
ท่าจีน
โอเคก็ฝากให้ไว้กับร้านใส่สบายมากนะครับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ไปลองเสื้อกัน
ไปหาเสื้อ เอาเป็นว่าคุณจะไปเที่ยวเนี่ยแล้วเสื้อเปียกเหงื่อหรืออะไรแวะเข้าปั๊มมานี่เลย
เออจริง
เลย
นี่ไงผมกำลังบอก
สบายเลย
ถูกต้องผมกำลังบอกคือต้องการเปลี่ยนชุดด่วนๆแวะเข้าปตท.ท่าจีน
ถูกต้องอย่างเนี้ย
ได้ชุดเลย
ไปเที่ยวต่อได้เลย